ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start SmartKey นะครับ ISUZU SLX นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ ABC วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการ Start นะครับเหยียบเบรกค้างไว้ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ พร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับ แปลงปุ่มสั่งล็อกคลายล็อกที่เบ้ามือเปิดประตูนะครับ สั่งล็อกนะครับ สังเกตจะมีเสียงและสัญญาณตอบรับนะครับ สั่งปลดล็อกนะครับปลดล็อกที่ Smart Door จะไม่มีเสียงนะครับ สั่งล็อกนะครับ ปลดล็อกนะครับ สั่งล็อกที่รีโมทก็ได้นะครับ คลายล็อกนะครับ ฟังก์ชันสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ หลังจากล็อกรถไปแล้ว 15 วินาทีนะครับ อันนี้รถล็อกอยู่นะครับ กดรูปสายฟ้าค้างไว้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ มีเสียงตอบรับมา 3 ครั้งนะครับ ว่ารถสตาร์ทติดนะครับ กรณีที่รถสตาร์ทอยู่รถจะล็อกอยู่นะครับ ภายใน 10-15 นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถ เครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดรูปสายฟ้าค้างไว้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ ระบบก็ยังล็อกอยู่นะครับ